ตอนแรกนะที่อยู่ข้างนอกอ่ะนึกว่าร้านใหญ่ๆแบบเนี้ยมันจะแพงแต่พอเข้ามาจริงๆโอ้ยมันไม่ได้แพงเลยแล้วก็สวยทุกชุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เกดอยู่ที่สีสันมอลค่ะจากคลิปที่แล้วอะค่ะที่เกดมาร้านเครื่องสำอางร้านนี้อะค่ะแล้วน้องบอกว่าข้างบนมีร้านขายเสื้อผ้า
ค่ะ อยู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะคะ
ค่ะร้านโน้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบใจนะจ้ะโอ้ยร้านเขาใหญ่มากเลยค่ะหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องร้านใหญ่มากมีแต่ชุดอลังทั้งนั้นเลยชุดขนาดนี้เกดใส่ไม่ได้หรอกเกดตัวน้อยเกดตัวเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะขอดูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ซาร่าค่ะทุกคน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
อยู่นี่มันเป็นของงานซาร่างานเพตอนนี้มีลดเอ่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ฝั่งนี้มันเป็นของเกรดเอหมดเลยค่ะพี่
เฮ้ยอันนี้เป็น best seller
ใช่ค่ะ มันมีเป็นแบบนี้
อืม
กับแบบนี้ด้วย
อุ้ยสวยอ่ะ
อันนี้เออเออเอองานใหม่ยังไม่มีแบบนะ
ค่ะ
อันนี้
นั่นสีม่วง
สีม่วง
โอ
กับชม้พู
อุ้ยน่ารักมากน่ารักมากค่ะทุกคนอันนี้ราคาเท่าไหร่คะอยากรู้
สวยนะคะ อันนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ยังยังไม่ลดนะคะ
อ๋อเหรอนั่นแหละ
สีม่วงเคพันหนึ่งร้อยยังไม่ลดค่ะ มีลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
เหรอคะโอ้ยอยากซื้อชุดนี้อ่ะ
มีลดได้เออเออเดือนนี้อย่างเดียวค่ะ
ค่ะรองเท้า
นี่ลงรองเท้าของผู้ชายค่ะพี่
ค่ะ
แล้วก็กับกระเป๋าด้วย
ค่ะ
มีของอยู่ฝั่งนู้นอีก มีสามห้ากับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะอย่างไหนลดสามสิบห้าอย่างไหนลดยี่สิบห้า
อันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อุ้ยจริงๆตอนนี้เขากำลังฮิตใส่ชุดแบบนี้กันอยู่นะ
สวยมาก กับสีขาว ตัวนี้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
กับแบบนี้ด้วย
อ๋อน่ารักจัง
ด้วยนะคะพี่
อ๋อชุดคล้ายๆที่พี่ใส่เลยนะ
มีคุกไข่ครับพี่
ไซส์เล็กสุดเท่าไหร่
เล็กสุดมี เอ็กซ์ แอล ค่ะ
แล้วใหญ่สุดอ่ะ
ใหญ่สุดมี สอง เอ็กซ์ แอล
อันนี้เป็นเสื้อยืดเหรอ
จ้า นี่เป็นเสื้อยืดราคาแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
จ้าพี่
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะนี่ทุกคนร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเองอ่ะ
แผนที่ร้านใหญ่อย่างนี้นะ
ใช่นึกว่าจะมีแต่ของแพง
มัน จ้ามีของทุก
อืม
ราคาไม่แพงหรอก
พี่อาชอบใส่ชุดเซ็ตแบบนี้นะ
อันนี้มีสองสีเลยสวยมากยังไม่มีเว็บ
เนี่ย เออ น่ารักมากเลยชุดละเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบยังไม่ลดค่ะมีลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ราคาเหมือนกันค่ะ
ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
น่ารักน่ารักสวยมาก
อ่า
เป็น เอ็กซ์ เอส
โอ้ นี่แหละ พี่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบนี้
Chanel
น่ารักมากเลยค่ะ
แบบนี้ก็มีค่ะ
อ่า ชุดแบบนี้เขากำลังฮิตกันอ่ะ
<laughs> อยากลองก็ได้พี่นี่เพิ่งมาเลยค่ะ
ค่ะอุ้ยน่ารักมากเลย
พี่อยากลองก็ได้นะมีมีสามห้องให้ลองเลยค่ะ
ฮะ เหรอ อ๋อตรงโน้นนะห้องลองค่ะ
จ้า จ้า
แล้วก็ตรงไหนอีกนะ
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นค่ะ
กับฝั่งนู้นผู้ชายก็มีที่ลอง
โอ้ยดีจังได้ลองด้วย
สวยมาก
โอ้ยน่ารักน่าอลังการมากเลย โอ้ยอันนี้ออกแนวเวียดนามที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่
มีแค่ชุดเดียวค่ะ ชุดเดียวเลย
อืม
มันเป็นเสื้อ
ค่ะ
สวยมาก
น่ารักจัง
ไม่แพงตัวนี้ราคาแค่ห้าร้อยห้าสิบเอง
ห้าร้อยห้าสิบ
จ้า อันนี้เสื้อยืดก็มีตัวใหญ่
ค่ะ oversize
แค่สองร้อยสี่สิบเก้า
สองร้อยสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าบาท
นี่แนวพี่เลยแหละ พี่ชอบใส่กระโปรงแบบนี้
น่ารักมาก กับเกาเหมือนเกาหลี สวย ชุดนอนพอดีมานะพี่
ชุดนอนเหรอ
ใช่
อันเดียวกับข้างล่างใช่ไหม
เหมือนกัน
อุ้ยสวยจัง
แต่มันมีลายเยอะกว่า
ค่ะ
มีเป็นขาสั้นแขนสั้นขายาวแขนยาว
ชุด อันนี้คือแขนสั้นนี่ใช่ไหม
จ้า
อุ้ยผ้านุ่มมาก
ผ้านุ่มมาก
ผ้านุ่มมาก
ยืดแต่ ไม่เหมือนคนอื่นเลย
ค่ะ
เอาแต่เสื้อผ้า ดีๆมาเลย
อุ้ยผ้านุ่มมาก คงจะใส่นอนสบายมากอ่ะ อย่างนี้ชุดละเท่าไหร่คะ
เอ่อถ้าเป็นสั้นแบบนี้ราคาแปดร้อยเก้าเก้า
ค่ะอ่ะชุดนี้อ่ะ
ยัง ยังไม่ลดนะ
อืมลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จ้ะ มีแบบนี้
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ผ้านุ่มมาก
กางเกงเหมือนกันแต่เสื้อไม่เหมือนกันมันมีแบบนี้แบบเสื้อ
อ๋อ แล้วแต่คนชอบมีแขนไม่มีแขน
จ้า
เฮ้ยแอบเห็นที่หุ่นข้างหลังนี่คือ ชุดเวียดนามเลยค่ะ กำลังฮิตมาก กระเป๋ามีเยอะมากเลยอะค่ะ กระเป๋าเป็น best seller ด้วยอะ
ใช่ค่ะ มันมีเอ่อหลายหลายงานให้ลูกค้าเลือกค่ะงานแท้ก็มีงาน
ค่ะ
high-end ก็มีค่ะ
ค่ะ รองเท้าก็มี อ๋อเสื้อผ้าผู้ชายก็มี
อันนี้ของของขายดีเลยตัวนี้
เหรอ
best seller ในห้างเลย บอยลอนดอนงานแท้
ชุดออกงานอะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยพี่ชอบเสื้อแบบนี้
อันนี้เหมือนเหมือนเสร็จ ประมาณนี้ แล้วก็วัดตรงนี้ ชุดนอนก็มีชุดไม่ได้นอนก็มีค่ะ
ว้าวเซ็กซี่มาก
ขายดีมาก
ขายดีมากด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ คนจีนคนไทยชอบมาก
อ๋อ น่ารักมากเลยอ่ะลูกไม้
ไม่แพงนะคะแค่หกร้อยกว่าเองแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อน่ารักอ่ะ เออชุดว่ายน้ำ
อันนี้ไม่ไม่ใช่ใบน้ำนะ ไม่ได้นอน
อ่ะชุดไม่ได้นอน
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้อะคะอันนี้อันนี้ชุดว่ายน้ำเหรอ
จ้าที่ชุดว่ายน้ำค่ะ
อ๋อชุดว่ายน้ำน่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อดีมากเลยค่ะชุดว่ายน้ำ
สวย
ชุดออกงานนะเยอะแยะเลยอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
สวย ไม่แพงนะพี่
ค่ะ
เคพันสองร้อยเอง
หนึ่งพันสองร้อย
จ้ามีคุกแบบให้เลือกเลย คุกสี คุกไส้
อ๋อมีไซส์ด้วย
มีค่ะ S M L ถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะพี่
อ๋อดีมาก
อันนี้มันเป็นคุกสีเลย ใส่เป็นทิมสวยมาก
พี่ก็อยากมีเพื่อนใส่ชุดเหมือนเหมือนกันไป
ใส่กับหนูก็ได้
<laughs> เดี๋ยววันไหนเราชวนกันไปเนาะ
ได้สวยมากนะ เอ่อตัวนี้มีแค่สองในประเทศกัมพูชาเลย
มีแค่สองชุด
จ้า
พี่ชอบชุดข้างหลังอ่ะ พี่ชอบแนวนี้ ว้ายชอบมาก
สวยสวยมาก อันนี้เพิ่งมาเลยค่ะพี่ เป็นสั้น กับเป็นยาว ค่ะดีมาก มีมีหลายแบบให้เลือกค่ะ
มีของผู้ชายไหม
มีค่ะอยู่ฝั่งนู้น อันนี้มันเป็นของผู้หญิง
อ๋ออันนี้ของผู้หญิง
งานแต่ง
เหรอ ชุดแบบนี้ใส่ไปงานแต่งเหรอ
ใช่ค่ะ คุณกัมพูชามันใส่แบบนี้เลย สีแดง ขาว ชมพูกับสีฟ้าเมื่อกี้
อ๋อ โอ้ยอยากใส่บ้างอ่ะ ใครแต่งงานชวนพี่ด้วยนะพี่อยากใส่ชุดแบบนี้
ให้ลองเลยค่ะ
อันนี้เป็นห้องลองค่ะ
ตัวใหญ่ อันนี้ของแบรนด์เพโตรงานแท้ ตอนนี้มีลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์
จะมีแค่เดือนนี้ค่ะพี่
เฉพาะเดือนธันวา นี่บอยลอนดอน
ใช่ค่ะ ของ best seller อยู่ในร้านเลย
นี่เขาบอกเลยนะว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ราคาเหมือนในประเทศไทยเลยค่ะพี่ มีหลายแบบนะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้
อุ้ยน่ารักดีอ่ะอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใส่ได้อะเหรอ
สวย จ้ามันเคยมีเอ่อลูกค้าซื้อไปใส่เป็นคู่กันเลย
อ้าวน่ารัก เออพี่ก็อยากใส่เสื้อเหมือนแฟนบ้างนะ
<laughs> ได้ค่ะ อันนี้สีเพิ่งมาใหม่เพิ่งออกมาใหม่ กับสีนี้
จ้ะ
มีไม่เยอะค่ะ
อ๋ออันนี้ซาร่าชายเหรอ
จ้าของลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี
อ๋อของ
เดือนนี้ลดเยอะมาก
อันนี้กางเกงผู้ชาย
จ้า มีกางเกงผู้ชาย มีเอ่อแบรนด์ลีวายซาร่า
เคยมีผู้ชายมาถามพี่ว่าจะไปซื้อกางเกงยีนที่ไหนพี่ก็ไม่รู้จะบอกเขาว่าไปตรงไหนดี
จ้าบ็อกเซอร์ก็มีพี่งานเท่หมดเลย
มีทั้งขาสั้นขายาว
จ้าพี่
นี่เสื้อทำงาน
ซื้อทำงานค่ะ
เที่ยวก็ได้ทำงานก็ได้ มีรองเท้า
มี ของเด็กๆน้อยก็มี
ของเด็กอุ้ยชุดนี้สามร้อยสี่สิบเก้าบาทฟรุ้งฟริ้งมาก
เอ่อตัวนี้ลดเยอะค่ะของของเด็กมีลดเยอะเอ่อตามราคาใช่หกร้อยตอนนี้มันเหลือแค่สามร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
อ๋อนี่มันลดจาก
อยู่นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลย เอ่อหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีตัวนี้
พี่นี่แหละชอบซื้อของลดราคา
<laughs> มีแค่นี้มีค่ะพี่
อ๋อมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวด้วยเดือนธันวาคมนี่นะ
จ้าเดือนเดียว มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเจ็ดสิบเลยตู้ของเด็กน้อยๆมีถึง สี่ปี
อ๋อมีถึงเด็กสี่ขวบ
จ้า
อ๋อเสื้อเด็กน่ารักมาก
สวยมาก เป็นชุดก็มีค่ะกางเกงกับเสื้อยืด น่ารัก นี่ของเซลเหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่คือของเซลล์
จ้าไม่มีที่โชว์เลย
ถ้าว่างนี่พี่คงรื้อทั้งวันอ่ะเนี่ย
อยู่ในร้านถ้าลูกค้าชอบให้ลองครบตัวเลยค่ะพี่ เอ่อลองลองวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเอ่อพี่มาซื้อก็ได้
โอ้ยใจดีจังร้านนี้
ใช่ค่ะให้ตุให้แต่ลูกค้าอยากลองให้ลองครบตัวเลยค่ะพี่
ค่ะ อ๋อนี่
อันนี้กางเกงในของผู้ชายค่ะมีเป็นบ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์ก็มีค่ะอยู่ในร้านนี้
ไหนนะ
มีทุกแบรนด์แบรนด์เลย
อ๋อ สวยไหม
สวยมาก
โอเค ชุดนี้สวยไหม
อืม พี่สวยมาก
แต่ว่ามันมันใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาดูมีที่เย็บให้นะคะ
อ๋อจริงเหรอซื้อแล้วเย็บให้เลย
ยิบ จ้าเย็บให้ฟรีค่ะ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะงั้นงั้นเย็บให้พี่หน่อยนะ
ได้ค่ะ
อุ้ย อุ้ยชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักจริงๆพอดีเลยค่ะพี่
ชุดนี้เท่าไหร่นะ
ไม่ถึงพันหนึ่งเลย
หรอ
ใช่เพิ่งออก
อุ้ยเหมาะมากเลยอะ Merry Christmas
โอ้ยพี่ตัวนี้น่ารักมาก
อุ้ย โอ้ยชุดนี้น่ารักมากเลยเนาะพี่ยังไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลยอะแล้วแบบพอใส่แล้วก็น่ารักมากอะอยากซื้อทุกชุดเลยอะ ชุดนี้ไปตลาดได้ไหม่อะ
โอ้ยพี ได้ค่ะ
อุ้ยชอบมากเลยพี่ชอบชุดนี้อะ
<laughs> สวย
พอดีตัวเนาะ โอ้ยชอบจังเลยค่ะมาร้านนี้ได้แต่งตัวสวยๆคือเขาอะให้ลองได้ทุกชุดแล้วก็สนุกมากเลยอะ เกดอะชอบชุดเนี้ยที่สุดเลยเดี๋ยวนะให้ดูเกดอะชอบชุดนี้ที่สุดเลยค่ะ ชุด Merry Christmas ก็ชอบน่ารักดี ร้านนี้นะคะเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะคะ ตอนแรกนะที่อยู่ข้างนอกอะนึกว่าร้านใหญ่ๆแบบเนี้ยมันจะแพงแต่พอเข้ามาจริงๆโอ้ยมันไม่ได้แพงเลยแล้วก็ สวยทุกชุดเลยค่ะ
โอเคตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
นี่เขาลดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
จริงเหรอ
อันเนี้ย มันคือทุกตัวเขาจะมีราคาลดไม่เท่ากัน ต้องไปถามเขา
อันนี้อุ้ยน่ารักอ่ะ ชอบ
เออเหมาะกับแก อยากได้ละสิ
ดูดิใช่
เงินเดือนออกแล้วใช่ไหม
มันจะเอาอะไรแต่ว่าอยากได้ผู้ชายเปย์มากกว่า
<laughs> อยากให้ผู้ชายเปย์
ใช่ พี่แกดูสิ สวยสวยจังนั้นเอวเท่าหนูเลยต้องชอบแล้วจ้า
อยากมีเพื่อนเป็นแก๊งๆมาใส่เสื้อผ้าแบบนี้เหมือนกันนะทั้งแก๊งอ่ะ
ห้าพันเองค่ะ ราคาแค่ห้าพันเองลดยี่เออลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของแท้แบรนด์เนมนะคะต้องลองมาจับดูค่ะ อยากได้อันนี้มานานแล้วว่าชอบน่ารักมาก เดี๋ยวดูราคาก่อนนะคะ แค่สามพันสี่เองลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผู้ชายก็ใส่ได้นะ โอ้พี่เกดเนี่ยอยากใส่ชุดแบบนี้บ้างอ่ะมันดูน่ารักอ่ะ
ฮะ ฮะ ไหนลองสิ
อยากลองใส่อ่ะ
เออแกอาจจะใส่แล้วก็สวยก็ได้นะ
ใช่ต้องลองไม่ลองไม่รู้
ใช่ ที่นี่เขาให้ลองได้ทุกตัวเลยนะแก
โอ้ยเห็นมันสวยมากเลยกระโปรงเนี่ยอยากได้อันนี้ก็อยากได้ดูดิเป็นโอ้มันมีมีเป็นชุดด้วยโอ้ยเซ็กซี่ค่ะ
โอ้ย ว้าย
เลิศค่ะ
ว้ายมันน่ารักมากเลยแก
ดูไงเห็นไหม
เออ ชุดนี้มันหนึ่งพันห้าสิบบาทใช่ไหมลดแล้วมันก็เหลือเก้าร้อยกว่าบาทนะมันก็
เก้าร้อยห้าสิบ
น่ารักน่ารักอ่ะ
ใส่
ลิลลี่ชาน่าอยากไปงานที่แบบว่าใส่ชุดกันเป็นแก๊งๆอ่ะ
ไปวันเกิดค่ะชุดเป็นวันเกิดหรือว่าปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่ อันนี้เป็นชุดไป ราตรีอ่ะไปไปวันเกิดหรือว่าไปเที่ยว
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณนะคะ